สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวที่กลายเป็นศึกเกาเหลาใหญ่โตส่งท้ายปลายปีค่ะสำหรับกรณีของดาราสาวดาชฎาพร ตุ๊กตาอุบลวรรณกับอดีตคนเคยรักอย่างทอมเจมส์นะคะที่ก่อนหน้านี้ได้มีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลกันในเรื่องของคดีการปลอมแปลงเอกสารกันเกิดขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้นะคะทั้ง 3 ได้เดินทางไปที่ศาลมีการปะทะคารมกันจนเกือบจะลงไม้ลงมือกันด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้อดีตดาราสาวชื่อดังดาชฎาพรหรือวรังฉัตรรัตนากร พร้อมด้วยสาวตุ๊กตาอุบลวรรณบุญรอดพิธีกรสาวและดีเจชื่อดังจากคลื่นลูกทุ่งมหานคร FM 95 ได้เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวที่เป็นโจทยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีกับนางสาวพัสมาปูตินหรือเจมส์อัครวงศ์ตระกูลหรือทอมเจมส์อดีตคนสนิทรู้ใจของสาวดา ในฐานความผิดปลอมแปลงเอกสารเอาชื่อไปใช้ในการซื้อรถเบนซ์และรถยนต์ฟอร์ดรวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท จนทำให้สาวดาถูกบริษัทไฟแนนซ์ฟ้องดำเนินคดี โดยก่อนหน้านี้สาวดาได้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับทอมเจมส์ไว้ที่สน.สมเด็จเจ้าพระยาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก่อนที่สาวดาจะเดินทางมาถึงทอมเจมส์ได้เดินทางมาถึงศาลจังหวัดนนทบุรีก่อน และเดินทางเข้าไปในศาลห้องบัลลังก์10ที่ศาลได้นัดคู่ความ หลังจากทั้งสองฝ่ายได้อยู่ในห้องพิจารณาคดีประมาณชั่วโมงเศษจึงลงมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว โดยนายมนชัยทนายความส่วนตัวเปิดเผยว่าศาลจังหวัดนนทบุรีได้รับฟ้องในคดีดังกล่าวแล้ว ตามที่สาวดาหรือนางสาวชฎาพรได้ยื่นฟ้องไป พร้อมกับนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายครั้งแรกในวันที่ 27 มกราคม 2554
ค่ะ
พอศาลท่านออกนั่งพิจารณานะครับ ก็เลยสอบถามว่าจำเลยจะให้การอย่างไรนะครับเขาก็ให้การปฏิเสธจะขอต่อสู้คดี
ค่ะ
แล้วก็ผู้พิพากษาก็ยังให้โอกาสที่อยากจะให้ไปคุยกับทาง
ไฟแนนซ์รถอะค่ะเพราะว่าเขาก็ยอมรับในศาลว่าเขาเป็นผู้ครอบครองรถอยู่จริงแล้วก็ไปขอให้
ค่ะ
ขอต่อรองในการชำระแล้วก็พูดคุย
ค่างวดที่เหลือนะครับ คือตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณ 1,200,000 บาทกับธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชน
ค่ะ ค่ะ
ตัวของคุณต้นน้ำเนี่ยก็รับว่าจะไปเจรจาในส่วนหนี้ที่เหลือ
ค่ะ
นะครับ นัดหน้าเนี่ยก็นัดกันวันที่ 24 มกราคมเวลา 9 โมงที่นี่
เหมือนเดิม
ครับ
นัดหน้าทำอะไร
ค่ะ
เป็นนัดฟังผลว่าคุณต้นน้ำเนี่ยจะไปเจรจาได้ไหม นะครับ
ต่อมาทอมเจมส์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยมีสาวดาและตุ๊กตาอุบลวรรณยืนฟังอยู่ใกล้ๆว่าคดีฟ้องร้องเรื่องรถเบนซ์ระหว่างตนกับสาวดานั้น ตนเองยอมรับผิดและพร้อมที่จะชดใช้ให้ แต่ว่าต้องเป็นราคาที่ตนพอรับไว้ ซึ่งอยากจะขอโทษสาวดาจริงๆที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมา แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังรักอยู่ดี พร้อมบอกอีกว่าคนเราทำธุรกิจต้องมีผิดพลาดกันบ้าง ตนทำไม่ดีเอาไว้เลยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่ถ้าทำเรื่องดีๆเอาไว้คงไม่เป็นเช่นนี้แน่ค่ะซึ่งระหว่างที่ทอมเจมส์ได้ให้สัมภาษณ์อยู่นั้นตุ๊กตาดีเจสาวขึ้นเพลงลูกทุ่งซึ่งเป็นอีกคู่กรณีที่ถูกทอมเจมส์นำเอกสารไปปลอมแปลงบัตรเครดิตและมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ก่อนแล้วทนฟังคำสัมภาษณ์ไม่ไหวถึงกับเดินเข้าไปต่อว่าและถามคำถามแทนผู้สื่อข่าวที่กำลังสัมภาษณ์อยู่และเกิดการโต้เถียงกันจนถึงขั้นตุ๊กตาถามทอมเจมส์ว่าอยากปากแตกไหมและเกือบมีการกระทบกระทั่งกันจนทนายความส่วนตัวต้องมาดึงตัวดีเจสาวออกไปสงบสติอารมณ์
ผู้พิพากษาท่านก็บอกให้เวลาไปเจรจากับทางบริษัทเขาให้คุณชฎาพรก็เท่านี้ส่วนคุณชฎาพรเขาก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
เขาบอกถ้าเคลียร์ได้เขาก็เคลียร์
เดี๋ยว
โกหกหน้าด้านมากอ่ะ
ตอบนักข่าวในส่วนของคดี
อ้าว อ้าวอันนี้อยู่ในบันทึกเทปด้วยนะคะ
โอวันวันไปก่อน
ค่ะ
ว่าโกหกหน้าด้านคำนี้
ดิฉัน รับผิดชอบคำพูดอยู่แล้วค่ะคุณ
ไม่จบใช่ไหมคะ
ไม่จบค่ะฟ้องอีกก็ได้ค่ะเพราะทนายคุณก็ถอนเรื่อยๆอยู่แล้วนี่ค่ะ
นี่
อ๋อ
เอานะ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 
ไม่จบใช่ไหมคะเรื่องหมิ่นประมาท
เจมให้สัมภาษณ์
คนเราทำไมอ่ะคนเราถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ทำไมทนายต้องถอนคดีนั่นคดีนี้ขอถอนตัวจากการเป็นทนาย
ไม่จบ อ้าวไม่ดีเหรอคะ
ต้องถามตัวคุณสิคะว่าเพราะอะไรดิฉันน่ะ
ดีกับทางฝ่ายคุณอุบลวรรณหรือเปล่าคะ
ดิฉันไม่ต้องการค่ะเพราะดิฉันหลักฐานแน่น
แน่ใจเหรอคะ
มา
แน่ใจค่ะ
นั่น
อ้าวได้
เอาตอบ
แน่ใจ
โอเคโอเค
แน่ใจแน่ใจ
คุณมนชัย
เอานะคุณเจมตอบนักข่าวไป
เจมก็ถอนฟ้อง
ถอนฟ้องหรือว่าศาลไม่รับฟ้อง
คุณไม่ได้ถอนคุณไม่ได้มาศาล
เจมเต็มใจถอนฟ้องให้อยู่แล้วค่ะเจมถึงไม่มา
คุณไม่ได้มาคุณอย่ามาบอกว่าคุณเต็มใจ
งั้นเจมทำเรื่องอุทธรณ์ดีไหมคะ
เชิญค่ะ
อ้าวได้ค่ะคุณมนชัย
คุณไม่ต้องมายุ่งนี่ทนายฉันไม่ใช่ทนายคุณทนายคุณถอนฟ้องหมดแล้วคุณไปหาทนายคุณค่ะไม่ต้องพยายามโทรหาทนายดิฉันด้วยนะคะ
งั้นคดี
ด้านตุ๊กตาอุบลวรรณก็ได้ออกมาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมีกี่คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคนคนนี้ และหากพวกเราไม่ช่วยกันกำจัดคนไม่ดีคนนี้ออกไปก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก ซึ่งในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ตนเองก็จะไปที่โรงพักโชคชัยเพื่อพบพนักงานสอบสวนที่เตรียมตัวนำนางสาวพัสมาปูตินพร้อมสำนวนส่งให้อัยการฟ้องร้องดำเนินคดีในชั้นศาลอีกหนึ่งคดีค่ะ